ข้อมูลในคลิปนี้คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจ เพราะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากจากธุรกิจเมื่อ ห้า ปีก่อน ตอนนี้ไม่ได้มีทางเลือกมากสำหรับผู้สร้าง เพราะอำนาจไปอยู่กับผู้เสพซะส่วนใหญ่ อย่างเช่น เวลาที่พวกเขาดูคลิป มีโฆษณาแทรกเข้ามา พวกเขาก็จะกด skip เลื่อนผ่าน ทำให้ถูกลดทอนความสนใจลงไป หรือแม้แต่หนัง ละคร ก็ยังถูกแยกไปตามแอปต่างๆ ที่ผู้เสพนั้นยอมสมัคร member ด้วยซ้ำเพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่มีอะไรมาคั่นความสนใจของตัวเอง ฉะนั้นผู้สร้างอย่างคุณจึงต้องเลือกว่าจะสร้างเนื้อหาอย่างไร ให้ตรงใจกับคนเสพ คุณจะทำยังไงให้คนเสพเนื้อหาในเวลาที่เขาต้องการ และอยู่ในพื้นที่ของคุณได้ และนั่นก็เรียกว่าความสนใจ ซึ่งโค้ชโอจะเฉลยให้ฟังในคลิปนี้ทีเดียวเลยว่า มีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะได้รับความสนใจ นั่นก็คือปริมาณ ปริมาณเนื้อหาของคุณต้องมากพอในตลาดเพื่อดึงความสนใจได้ แต่หลายคนกลับมองข้ามจุดนี้ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและผู้เสพสานต่อไม่ได้เท่านั้นเอง